อากงเคยทำงานที่โรงงานสิ่งทอ แล้วคราวนี้คุณยายก็เห็นว่าไอ้พวกปุยฝ้ายหรือว่าใยฝ้ายที่มันลอยตามไปที่อื่นเนี่ยมันน่าจะสามารถเอามาขายได้ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นในการที่จะว่าซื้อมาขายไปเศษด้ายเศษผ้าในช่วงนั้นครับ ตอนนั้นต้องมีการที่จะแบบ บิดราคาเข้าไปในห้างกัน แล้วคราวนี้เขาก็บอกว่าเออเนี่ยเจ้านั้นให้ราคา100นะ
ค่ะ
เราก็บอกโอเคเราให้ 97 โทรมาอีกเจ้านั้นให้ราคา 95 นะ เราก็เลยบอกเออพี่ไม่ต้องโทรมาหาผมแล้วนะ เจ้านั้นให้เท่าไหร่ก็แล้วแต่เดี๋ยวเราให้ต่ำกว่า 5 บาท ยิ่งเรามั่นใจมาก ยิ่งเราคิดว่าเราถูกที่สุด ยิ่งเราคิดว่าเราเจ๋งที่สุดทำครบวงจรหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม
มันคือจุดที่อันตรายมากที่สุด พอระบบมันเริ่มบีบบางอย่าง เขาก็เลยอาจจะแบบเอ้ยเนี่ยไม่ไปจี้คนนั้นบ้างนะคนนั้นก็โกงบริษัทนะ เราก็เลยทางบ้านก็เลยสงสัยมานานแล้ว เราก็เลยไปสืบสรุปว่าเขาก็ทุจริตบริษัทเรามา10 กว่าปี ยาวนานพอสมควรทำให้เป็นการรื้อระบบครั้งใหญ่ทำให้เป็นการ reset โรงงานเราครั้งใหญ่พอสมควรครับ ก็ผมว่าความเชื่อใจมันก็ เป็นข้อดีแต่ว่าก็ต้องมีระบบอะไรที่ซ้อน backup plan ในการเช็คได้
จริงๆอุตสาหกรรมสิ่งทอเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในช่วงขาลงเหมือนกันในช่วง 5-6 ปีที่ผ่านมานี้นะคะ ตัวคุณวัดเองมีวิธีการปรับเปลี่ยนธุรกิจยังไงไปบ้างคะ
สิ่งที่เราปรับตัวเปลี่ยนแปลงคือผมว่าทุกคนก็จะมีจุดแข็งของตัวเอง จุดแข็งของ SC GRAND หรือว่า DNA ของเราชัดเจน เราทำของที่มันไม่มีมูลค่ามามีมูลค่าให้สูงขึ้น ประสบการณ์ของเราที่ผ่านมาคือ ไม่ว่า waste เราจะซื้อจากโรงงานไหนมาเนี่ยเราสามารถทำให้มันเป็นไฟเบอร์แล้วเหมาะกับการไปปั่นเป็นเส้นได้ แล้วเอาไปเป็นวัตถุดิบในการทอผ้า หรือว่าต่อยอดทางอื่นได้
อืม
เราเลยมีการเข้ามาปรับเทคโนโลยีเพิ่มเติม มีการมี partner เพิ่มเติม แล้วก็น้องชายมาปรับเครื่องจักรสร้างเครื่องจักรเพิ่มเติม ให้เครื่องจักรเราเนี่ยมันเหมาะกับการนำเศษผ้าเสื้อผ้าเก่า มาแปรสภาพเป็นผ้าใหม่เสื้อผ้าใหม่ นี่คือสิ่งที่เรามาทำในปัจจุบันแล้วก็อนาคต ผมว่าสิ่งที่เราทำมันนอกจากจะเป็นเทรนด์ที่คนเห็นว่าเป็นเทรนด์แล้วเนี่ยแต่มันคือคุณค่าขององค์กร
อืม
มันทำให้คุณแบบอยากมาทำงานอะไรเงี้ยคุณรู้สึกว่าทุกคนทุกครั้งที่คุณมาทำงานเนี่ยนอกจากมันได้กำไรแล้วอ่ะคุณมี
อืม
Impact อะไรบางอย่างต่อสังคมด้วย
อืม
ก็ผมว่าเป็นหนึ่งใน Purpose of Life Meaning of Life ที่ทำให้องค์กรเรายังอยากทำงานอยู่ จริงๆ เราอยากให้แผนที่เราตั้งไว้ 3 ปี 5 ปี มันทุกอย่าง on track เพราะเราอยากให้คุณยายเราอายุยืนยาวถึงตรงนั้นให้เขาได้เห็นครับ
อืม
อย่างเช่นเราอัดคลิปคุณยายมา
อืม
ที่คุณยายอาจจะมีอยู่ในคลิปบ้างก็คือคุณยายก็บอกว่า รุ่นใหม่ต้องทำได้ดีกว่ารุ่นเก่า รุ่นใหม่ต้องทำได้เก่งกว่ารุ่นเก่า แล้วก็ รุ่นใหม่ต้องที่คุณยายพูดนะครับ ต้องทำบางสิ่งบางอย่างที่รุ่นเก่าอาจจะทำได้ไม่ดีเท่าอะไรเงี้ย
ประเด็นต่างๆเหล่านี้ค่ะล้วนเป็นประเด็นที่น่าสนใจที่เราจะสามารถเรียนรู้ได้จากรายการทายาท The Next Gen